สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ บรรยากาศร้อนๆอาบน้ำหน่อยครับ อาบน้ำให้ผมด้วยผมนอนให้อาบน้ำอย่างดีเลย อ้าวอาบน้ำให้น้องถุงทอง โอ้ เออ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  เอออาบน้ำให้น้องถุงทองรอๆเลย เออร้อนมากเลยถุงทอง โอ้ควานบิดขัดตัวด้วย ขัดตัวให้ด้วย โอ้ยนอนให้ควานวิทอาบน้ำน่ารักมากเลย ดูสิ นอนไม่ดื้อเลย อ้วนแล้วนี่อ้วนแล้วนี่ โอ้อ้วนแล้ว ถูมือห้าวฮะลูก
นั่งลงดี
อ้าวตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
นั่งลงดิ นั่งลงเร็ว
แม่มะนาวมาเลยไม่นอน เอาลูกเอาเอา อาบน้ำให้ผมก่อนผมร้อนมาก ผมขออาบก่อนครับคุณแม่มะนาวถอย ผมขออาบก่อนคุณแม่ครับ ร้อนแบบร้อนร้อนมากเลย แม่มะนาวอาบหลังเลย อืม โอ้ท้องตุงเลยนะครับผมท้องตุงเลยอิ่ม กินดูจะกินนมพี่มะนาวแม่มะนาวเขา คุณแม่มะนาว ขอกินนมด้วยโอ้คุณแม่มะนาวบอกว่าขอกินน้ำหน่อย แม่มะนาวก็หิวน้ำครับปานวีดครับ ดูคุณแม่มะนาว คุณแม่มะนาวกินน้ำแล้ว โอ้อ้วน อ้วนบึกเลย เอา ท้องอ้วนบึกเลย ท้อง ฝนก็เหมือนจะตกอีกนะครับผมโอ้ย จีไข่
ถอยมาถอย
แม่มะนาวอาบน้ำกินน้ำหลายแท้คุณแม่มะนาว กินน้ำหลายแท้
กินใหม่เลย
มืดตึบมาเลย เย็นมาแล้ว ล่าง สร้างบาทใดมาอีกแล้วฝน ล่างสร้างบาทใดมาอีกแล้ว มาอีกแล้วสอน
แล้วพอแล้วว่าบ่มีไฟบ่อยู่นี่
เพิ่นขึ้นเงินเอาให้ก็ได้
ถอดกล่องออก ถึงจะต่อไฟมาใส่กล่องเสีย ตาย นี่แต่กล่อง
กินน้ำนานแท้ฝนสิมาอีกแล้ว บุญพระบุญสตางค์เอ้ยนี่ มีเสียงบ่ได้
ปูตาปูตาปู
โอ้ยกินน้ำนานแท้คุณแม่มะนาวอุ้ยฝนจะตกก่อน มาแล้วฝน
อ่อนพิซซ่าดีกันนะพอได้อยู่ ตกคักตกแน่
ตก มื่นสิออกแล้วมื่น
งานมัน
อืม หน้าฝนเล็งอะเด้หน้านี่ คุณแม่มะนาวเอ้ยกินไว้ไว้เด้ง กินไว้ไว้เด้ง คุณลูกหิวแล้ว คุณลูกหิวแล้ว คุณลูกอยากอาบน้ำแล้วคุณลูก กินน้ำจะได้โดนแทะ
หิวเนาะ
เออบรรยากาศเย็นๆ เอาโซมาล่ามไป คือดอก
ก็สิ
มึงมาไหนมาอีกแล้ว
บ่ได้ใส่ดอก
ดูลูกชายเขา
ถ้าเวลามันต้นนี้เนาะ
ตัว
เพราะว่าเวลาตกอยู่เนี่ยมันกินมือ การเป็นแบบ
หลวงตาแล้วมานะ
ระยะมันทับกันเลยอยู่
กินหลายเนาะ โอ้บรรยากาศเย็นแล้ว โอ้ย คนอยากอาบน้ำแล้ว อาบกินน้ำไหม กินในท้องกลมเลย กินในต้นโพ กินต้นโพไว้ คอเลยแห้ง กินต้นโพคอแห้ง คอแห้งก็เลยกินน้ำหลายเป็นยางเด้ โอ้ กินน้ำหมด หมดถังสองร้อยลิตรแล้วฟ้านี่ มันเปิดใส่ถังสองร้อยลิตรก็หมดแล้วนี่ กินขักกินแน่ ไอ้อิ่มแล้วเอา ฉีดช้างน้อยก่อน ดูช้างน้อยก็ไปดูดกินแตะนมเขา ดูดูดกินแตะนมเหี่ยวนมเหี่ยวเหี่ยวมีน้ำอย่าบ่นมเหี่ยวนมเหี่ยวก็มีน้ำบ่ลูก เอาคัดคนหนึ่งคัดคนหนึ่งทุฉีด อ่าฟัน เอาลูกเขา นี่ข้างนี้นะวิทย์ เออ ขัดไอ้ดำไปเลย ขัดตัวดำไปเลย ได้เวลาขัดตัวอีกแล้ว ดูฟานวิทย์ขัด ตัวอีกแล้วจะขัดให้เหลี่ยมเลยทั่วเลย เอาถอยมา เอา ฟานวิทย์ขัดตัว ขัดโอ้ ขัดตีนใต้เดินขัดตีนใต้เดินอ่ะ เอาลูกเอา เออขัดใต้เดินเออ เออ ขัดเล็บเด้ง <laughs> มีคนขัดเล็บให้อย่างดีถอย ถอยลูกถอย เจ้าถุงทอง เจ้าคิ้วขาว ขัดทุกซอกขัดทุกมุม ผ่านวิทย์นี่ขัดทุกซอกทุกมุมถอย ถอย สวัสดีครับฝากกดไลค์มาถอยถอย ถอย สอนอีกถอยถอย ถอยสอนถอย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องปลายถุงทองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องถุงทองนะครับผม สวัสดีครับ